สวัสดีพี่น้อง ยายเมย์พามาหาผักข้างห้วย อุ้ย รถจอดอยู่พุ้น หาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าพี่น้อง สิมีผักอีหยังให้เก็บบ่นี่ เดินไปด้วยกัน ถ่ายบรรยากาศ ผักกาดหินพี่น้องนี่ อยู่หนองน้ำพุ้น แม่นบ่เขียวจนฮวน พุ้นนะ มีแต่ป่าผักกาดหินพี่น้อง แม่นไปเบิดพุ้น เขียวไปเบิด เกิดธรรมชาติพี่น้องจ้า มีแต่ป่าผักกาดหินจ้ะ เก็บปานนี้พี่น้อง โอ้ หลายใหญ่ห้าง เพิ่นว่า เขาสิ เพิ่นถามมาเนาะ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า ผักกาดหินนั่นบ่น่าสิเกิดเองเพิ่นว่าเนาะ ผักกาดหินเนี่ยเกิดเองเด้อพี่น้อง บ่ได้ปลูกได้ฝังหยังนี่ เป็นดอนเด้อนี่ มันเป็นร่องน้ำนี่ ก็ถ่ายสู่เบิ่งนั่นล่ะจ้ะ นี่กำลังสิขึ้นดอกนี่ เพิ่นเกิดเองพี่น้องนี่ ข้อยมาเก็บไปคั้นส้ม มันคั้นแซ่บพี่น้อง สำหรับยายเมย์เนาะ มันกินแซ่บพี่น้อง ผักกาดหินนะ คั้นแซ่บอีหลี คั้นส้มพี่น้อง แซ่บ ถืกใจยายเมย์เลย เหนียวกับบ่เหนียว นี่ เกิดเองเด้อพี่น้อง บ่ได้ปลูกได้ฝังอิหยังนี่ เกิดเอง บ่ได้ปลูกดอก เป็นร่องน้ำไหลนะพี่น้อง เห็นบ่ ร่องน้ำไหล ไหลจอกๆ นี่ กินแซ่บพี่น้อง กินกับบ่ได้ บ่แพ้ท้อง งามคัก งามธรรมชาติ บ่ได้ไปปลูกไปฝังมาหยังยากพี่น้องนี่นะ ซุมซ่าเพิ่นบ่คันได้แก่ ข้อยก็ฟ้าวมาเก็บเอาไว้พี่น้อง หลายคัก มีแต่ป่าผักอันกาดหินนี่พี่น้องนี่ พุ้นนะ แม่นเบิดพี่น้อง พุ้นใหญ่ละมาบัดนี้ เป็นนานเป็นนานบ่ได้ปลูกเด้พี่น้อง เกิดเองจ้ะ ตัดอยู่บงเดียวก็พอแล้วนี่ ไปต้องไปนั่งเรียกอีกด้วยนี่พี่น้องนี่ ไปนั่งเรียกใบบัวบกออกผักนอกออก ติดไปน้ำบ่ได้ปลูกพี่น้องมันเกิดเอง มันงาม มันเป็นร่องน้ำมองเขาเหยียบอยู่นี่ก็มีแต่น้ำนี่นี่พี่น้องผักกาดอันนี้เพิ่นหินหินคือบ้านเฮานี่นะกินกับลาบกับหยังก็แซ่บเบิดพี่น้อง กินสดๆเลยนี่กินกับลาบกับป่นปอกป่นปลาสิก็แซ่บพี่น้องนี่ นี่กำลังออกดอกนี่จังบ่สูงที่เพิ่นออกคักๆเพิ่นขาวจานผ่านดอกเพิ่นนี่มาเก็บไปไว้เพราะว่าเพิ่นถ้าเพิ่นอันนี้ ดอกขาวก็สิแข็งจักหน่อย นี่กำลังพอดีกินจักหน่อยออกขาวจานพานนี่ดอกพี่น้องหลายคักหลายเนี่ยซาเล็งมาใส่กับบ่เบิดเด้อพี่น้องมาเก็บผักกาดหินฝรั่งน้ำกันโอ้ยหลายคักหลายเนี่ยน้องจ๋าพุ่นเงียนไปเบิดมันกำลังจะขึ้นดอกพี่น้องพุ่นน่ะแม่นไปเบิดได้แง่งสู่เบิ่งจ้ะนี่ดอกเพิ่นนี่เขาสิเด็ดให้เบิ่งนะเพิ่นว่าอั่นยายแม่เอาให้เบิ่งไกลๆเนี่ยว่าซั่นเป็นต้นจังไดว่าซั่นนี่เด้เห็นบ่พี่น้องนี่ต้นเพิ่นนี่เป็นจังซี่ล่ะนี่กำลังสิออกดอกจ้ะแม่นเบิดเขียวๆนี่ นี่เขามาอยู่ทางใดบ่นี่ ว้ามัน ส่องแสงแดดพี่น้อง ตัดไปแล้วก็ยุบลงได้น้อยๆหนึ่งดอกพี่น้องบ่ได้หลายดอก คั้นส้มกินโอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่ ผักกาดอันนี้ ผู้ใดว่าบ่แซ่บยายเมียว่าแซ่บเด้อ ไปนี่ก็ไปเรียกแล้วผักนอกออกนี่มันติดมานำนี่เนาะ คั้นส้มเลย เห็นบ่พี่น้อง แดดส่อง กล้องมันเป็นจั่งใดบุล่ะบ่เป็นตาตั้ง งามคักงามเนี่ย กำลังขึ้นดอกมันถึกแดดเนาะพี่น้อง มันถึกแดดมันก็ขึ้นไว สวยงามตามท้องเรื่องแม่นเบิดพี่น้อง ออกดอกแล้ว สุนเขาดังพุ่นนี่นี่ <laughs> หินเขาดังเฮาพุ่นนะ ขนาดบ่ได้กิน กินกับปอกกับป่นก็แซ่บพี่น้อง หลายคักเว้ย จุ่มๆ กันอยู่ บานหว่านไว้ มันคอมเมนต์ว่าปลูกเอาบ่นะ โอ้ย บ่ได้ปลูกพี่น้อง เว้าอีกก่อน เกิดเอง สู่ปีอยู่บ่งนี้นะ เกิดเองสู่ปี สู่ปีอยู่นี่ มันมีเสียอยู่นี่แหละเนาะ บ่ได้ปลูกได้ฝังอีหยังพี่น้อง สิพอแล้ว ได้หลายแล้วพี่น้องจ้ะ ไปก็ไปคั่นคั่นคั่นถิ่มจักสองน้ำ คือจั่งเฮาคั่นกระเทียมแล้วพี่น้อง แล้วก็ล้างล้างล้างกิน เพิ่นออกจักหน่อยนะ หินเพิ่นออกจักหน่อย แล้วเฮาก็คั่นใส่เกลือใส่ข้าวเลย มันเป็นดอกแล้วนี่ กำลังขึ้นดอก ดอกเพิ่นกำลังขึ้นดอกพี่น้องนี่ พอดีเลยไปนี่ คั่นด้วยนี่ เห็นบ่พี่น้อง มันตั้งยากขี้ตม ล้างนี่สิม่วนเลยนี่พี่น้อง กับลาบนี่ นี่ อ่อนๆ อยู่นี่ เด้อพี่น้อง เอิ้นอีกเกินได้แต่เอิ้น <laughs> มาเอาไปกิน หลายคักหลายแน่ เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวพี่น้องก็ได้ ก็ได้หลาย เอาหลายอยู่เติบอยู่ ก็บ่ ไปคั่น คั่น นี่นะ ถ่ายใกล้ๆ สู่เบิ่งพี่น้อง แม่นเบิดนำหมู่นี่พี่น้องจ้ะ มันอยู่ในร่องน้ำจ้ะ นี่ มีแต่ป่าผักอันเดียวเลยจ้ะนี่ ถ่ายสู่เบิ่งเลยจ้ะ บ่ได้ปลูกได้หยังพี่น้องจ้ะนี่ นี่ ตัดไว้แล้วก็ลืมข้าวนี่ ยุบลงก็ได้หน่อยๆ แล้วแหละพี่น้องนี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่มาเข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเมย์นี่เด้อพี่น้อง เพราะได้เป็นกำลังใจจ้ะ ผักบ่ได้ปลูกดอกพี่น้อง ข่อยเซาปลูกผักมาโดนปีแล้ว 3 ปี สิเข้า 4 ปีแล้วพี่น้อง ข่อยหาเก็บผักป่ากินตัวช่วงนี้ข่อยยาก <laughs> ก็เลยหาเก็บผักป่ากิน ได้หลายเติบพี่น้องพุ้น งามคักงามแน่เนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ยังเบิ่งพี่น้องพุ้น เพิ่นสิเป็นฮ่องน้ำเนาะ หมู่นี้ บ่ขอมาเก็บนี่พี่น้องพุ้น แม่นไปเบิดเขียวๆ พุ้นก็แม่นพุ้น ก็เก็บเอาเป็นหม่องเป็นหม่องพี่น้อง เนี่ย ถ้าเพิ่นเป็นต้นอัน ถ้าเพิ่นเป็นต้นอัน ขึ้นมาแล้วดอกเพิ่นสิขาวๆ พี่น้องนี่ ดอกขาวๆ นี่ กินมันคือกันแล้วกับผักกาดหินบ้านเฮานี่ กินแซ่บอีหลีพี่น้อง กินดอกกับดอกกับลาบจั่งซี้นะ ภาษาเยอรมันเขาเจ้าสิเอิ้น Brunnenkresse พี่น้องนี่ นี่ ลุกให้เบิ่งใกล้ๆ นี่พี่น้องนี่ เนี่ยใกล้ๆ จั่งซี้นี่ กินแซ่บพี่น้อง นี่ ภาษาเยอรมันสิฮ้องอัน เพิ่นสิเอิ้นอัน Brunnenkresse นี่แม่นไปเบิดนี่ เขียวๆ บ่ได้ปลูกได้ฝังหยังพี่น้อง มันเกิดเองจ้ะ บ่ได้ปลูก อันนี้ยายเมย์เว้าความจริง บ่ได้ปลูกพี่น้อง อันนี้เว้าความจริง สิเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็บ่เป็นหยังจ้ะ เพราะว่าเพิ่นคอมเมนต์มาว่าบ่น่าสิเกิดเอง เกิดเองพี่น้อง นี่ เกิดเองแล้วนี่ สวนนี่ ในป่านี่ เขียวไปเบิด บ่ได้ปลูกพี่น้อง บ่ได้ปลูกเลย เกิดเองของเพิ่น มีแต่หนองน้ำพี่น้อง เป็นน้ำ มันจะออกนำฮ่องน้ำ ผักอันนี้นะ เพิ่นมักอยู่นำหนองน้ำนี่ แม่นเบิด หม่องนี้มันโนนน้ำบ่ฮอด เพิ่นสิอยู่ลุ่มๆ พุ้นน้ำพี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ แม่นเบิด มีแต่ป่านี่เบิดเลย มีแต่ป่าผักอันนี้เบิดเขียวๆ นี่แม่นเบิดพี่น้อง งาม เดี๋ยวเพิ่นออกดอกสีขาวนี่ พามาเก็บอีกเทื่อนึงพี่น้องจ้า